วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาเนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันภาคแรงๆครับก่อนที่ทางรัฐบาลเพิ่นจะประกาศนะครับแนวทางวันที่หนึ่งมื้ออื่นนะพี่น้องวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นงวดแรกของวันที่ต้นเดือนตุลาคมเลยพี่น้องส่งท้ายออกพรรษานะพี่น้องส่งท้ายออกพรรษาเพราะว่าในเทศกาลออกพรรษาเนาะนะวันที่เจ็ดจะออกพรรษานะครับ เอากะก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมกันนะครับก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนทางช่องของเราเสมอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น <coughs> ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเอากาพี่น้องเข้ามาแล้วกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแนวนะพี่น้องเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเฮาที่อัพกันขึ้นมานะพี่น้อง <coughs> โอ้ยแค่น้ำลายสมัครน้ำลายกันยังวะ <laughs> นะครับเอามาอ่าดูก่อนนะพี่น้องมาก่อนมาก่อนได้เปรียบเด้อพี่น้องเด้อมาดูวิ่งสายทหารนะครับยังบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้องเด้อสายทหารก็ถือว่าเอามาลงเป็นคลิปแรกนะครับเป็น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 อ่าคลิปแรกของไอ้บ้าจะได้พี่น้องเป็นคลิปที่แรกของอืมเป็นใบที่แรกก็ว่าซะต่อไปเนาะใบแรกของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับที่จริงยังมาลงเที่ยวเขาก็เพิ่งจะมาลงเด้อพี่น้องเด้ออ่าลงเขาเข้าในสรุปเลยที่นี่สองสามอาจารย์อยู่สำหรับอ่าสรุปงวดนี้ <coughs> อันใดที่พี่น้องบ่ทันได้เห็นลงก็ถือว่ารวบยอดมาใส่กันหมดในคลิปนี้นะพี่น้องเนาะนะครับอาวิ่งสายทหารงวดนี้พี่เพิ่นให้วิ่งมาที่ห้าสิบล้านนะครับวิ่งห้าสิบล้านห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ภาษาเพิ่นว่าเอ้าห้ามาล้าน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 เปอร์เซ็นต์พุ่นละนะครับ <laughs> แนบโชคดีจงเป็นของท่านเพิ่นว่าเอ้ากับพี่น้องกับพิจารณาได้พี่น้องชอบกระจัดขัดกับผ่านพี่น้องแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขล้วนแล้วแต่มีคิดคำนวณตามสถิติคือว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับจังใดก็ก่อนตัดสินใจนะครับก็ใส่วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปเด่นกำลังวันครับเด่นกำลังวันสำหรับวันนี้พรุ่งนี้นะพี่น้องเนาะกำลังวันพุธนะครับวันพุธให้มาที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับวันพุธหนึ่งกับเจ็ดนะครับอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่หกสองเจ็ดนะครับจะมาไหมนะครับโดยเฉพาะอาจารย์บอกนามด้วยพี่น้องเนาะอาจารย์ไม่ออกนามจะเพิ่งอาจจะนักไปทั้งอ่าข้างลุ่มเนี่ยข้างลุ่ม อ่าทั้งใต้บาดาลพุ่นละนะพี่น้องเนาะหนักไปทางฝั่งพุ่นนะหาว่าอ่าพี่น้องก็เพื่อถามว่ามี ติดหกติดสองติดเจ็ดจังซี่เนาะแต่ว่าบ่ติดซุมมื้อนี้ก็โอกาสคือก็ค่อนข้างสิน้อยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาก็บ่เปลี่ยนพี่น้องแต่ว่ามันมาสิถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้บางเทื่อบางทีก็มีหลุดนะครับหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคือที่เฮาจะคอยนี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับไปไว้จังหน่อยนึงเด้อครับเด้อนะครับคำพาเบิ่งบ่ทันหรือว่า อ่าฟังบ่ทันก็ แนะนำว่าให้กลับไปเบิ่งหลายรอบแล้วหมุนเวียนกันไปนะครับกลับไปกลับมาหรือว่ามักอาจารย์ใดในในคลิปนี้ก็แคปหน้าจอแต่ละอาจารย์อาจารย์ไว้พี่น้องมื้ออื่นก็ตัดสินใจให้เป็นเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะอย่าให้เกินเที่ยงเด้ <laughs> เนาะพี่น้องครับอืมบางบางบางหม่องก็ยังเหลือเด้พี่น้องหางเที่ยก็เอาลอตเตอรี่ก็เอาไป ทางรัฐบาลเพิ่นออกเพิ่นก็ขายเคยก็มีอยู่บางเทื่อมันมันบ่หมดนะนะครับ อ่าต่อไปนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์ฟันเม็ดเดียวคือหกเด้อพี่น้องเนาะนะครับชุดเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวคอยตามไปเรื่อยๆพี่น้องชุดเต็มก็จะมาเรื่อยๆนะครับอ่าถัดๆไปแล้วนะครับ อ่า ฟันหกวิ่งรูดหกงวดก่อนฟันสี่พี่น้องวิ่งรูดสี่เข้ามาที่สี่หกพี่น้องนะครับ อ่าต่อไปเป็นสายในให้มานะสายในใบแดงแอดฟินิกนะพี่น้องเนาะ อ่าเด่นไปที่หกนะครับสายในให้มาหกเอาตรงกับอาจารย์กรกาฬสินธุ์ได้พี่น้องเอาใส่ละ โอ้ยเนาะเนี่ยอาจารย์กรก็วิ่งหกนะสายในเขาก็อ่าสายในเพิ่งให้วิ่งหกคือกันนะครับสายในให้มาเด่นไปที่หกนะครับจับชุดที่หกสองหกสามหกหกนะครับ หกสามหกสองโอ้ยหกสองหกสามหกหกโชคดีนะสั่นขอให้โชคดีนะสั่นเอากะ ตามนี้เลยพี่น้องเด้อไปเร็วจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับไปเร็วสักหน่อยหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นของเจ๊คำนวณแม่นครับของเจ๊คำนวณแม่นให้มาตามนี้เลยพี่น้องเนาะโอ้บ่คือหมู่เว้ยนี่ครับบ่คือหมู่ <laughs> เด่นไปที่ศูนย์นะลักษณะศูนย์นะครับเพราะว่าศูนย์มาสามให้ศูนย์หลักหน่วย หลักใหม่มันจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบพี่น้องก็แล้วแต่แล้วแต่จังหวะเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอาเพราะว่าอ่าก็บ่หลายชุดงวดนี้นะของเจ๊คำนวณแม่นให้มาแค่สามชุดนะพี่น้องนะแปดศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์พี่น้อง อ่าตามสูตรเพิ่นสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งได้มาแปดหนึ่งสี่สูตรที่สองให้ได้มาที่ศูนย์เม็ดเดียวคือศูนย์ให้จับชุดที่แปดศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์สี่มาบอพี่น้องนะครับมันมีอาจารย์ได้ตรงกับอาจารย์นี้นะบอนอ <laughs> อ่าพิจารณาด้วยพี่น้องได้คอยเบิ่งกันไปนะครับอ่าว่าชื่นชอบอาจารย์ใดก็จัดอาจารย์นั้นพี่น้อง ต่อไปนะครับอาจารย์แอดม้าเร็วนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับแอด ช่องพหัสนะครับช่องแอดพหัสนะพี่น้องเนาะแบ่งปันกันมานะครับข้อมูลแนวทางก็ได้ นะครับเอา ตามนี้นะพี่น้องเนาะให้มาที่เก้าห้าหนึ่งแล้วก็ข้างล่างเก้าสองวสันต์พันบานะครับตามนี้พี่น้องชอบก็จัดคัดกับพานพี่น้องของม้าเร็วนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของหนุ่มสุพรรณนะครับหนุ่มสุพรรณให้มาที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สามตัวให้มาที่แปดห้าสองแล้วก็เก้าหกศูนย์นะครับนะชื่นชอบก็จัดคัดกับพานให้พี่น้องด้วยแนวแนวทางของอาจารย์ หนุ่มสุพรรณนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นของแอดยืนนะครับ แอดยืน แอดยืนนะครับ แอดยืนให้มาที่สี่ห้าสี่หกเก้าหกนะครับ บางอาจารย์ก็ว่าดับ ดับ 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 ดับเก้าบนพะนะว่ามันแมนบ่อ่ะดับบ่ดับก็มื้ออื่นก็ฮู้ผลกันนะพี่น้องเนาะ สำหรับสองตัวลงล่างก็คือศูนย์สามศูนย์ห้าเก้าศูนย์แล้วก็เอ้ยศูนย์สามศูนย์ห้าหกเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับแอดยืนอาจารย์ยืนนะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางอาจารย์ของเพิ่นนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นของ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ฟันหกนะครับ ฟันหก อ่า ฟันหก นะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ฟันหกให้มาที่หกสามหกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้า นะครับสามตัวให้มาที่แปดหกสามแปดหกห้า แปดหกเจ็ดนะครับ หลักร้อยคือแปดนะพี่น้องเนาะอ่ะ หลักร้อยคือแปดหลักสิบคือหกนะตามตามที่เบิ้งนะครับ เพราะว่าหลักหน่วยไอ้หลักสิบทั้งหมดคือหก หลักหน่วยเนี่ยกระจายสามห้าเจ็ดแปดเก้านะครับอ่าหลักหน่วยพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อชื่นชอบแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์หัวก้อนฟันซีนะครับจับชุดเกือบถือพี่น้องนะครับ เกือบถือเกือบอีดีนี่พี่น้องนะครับเกือบถือนะครับ อ่ากลายไปนิดนึงนะครับสี่ห้าสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่าแบบหัวก่อนเนาะแอดบ่ได้ให้เบิ่งก็เพราะว่ามันสิยาวเกินไปนะครับ อ่ามันยาวเกินไปนะพี่น้องเนาะไปกันจะจ่อเป็นกันแจ้ง ไปกันไปไว้นี่แหละนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นของแอดรัชนกมีโชคนะครับ ชุดเต็มเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ชุดเต็มชุดยังไม่ตัดนะครับอ่ะแคปหน้าจอไปพี่น้องโอ้ยประกาศเฮียซะเนาะบัดเนาะ เมจีเฮีย ครับเซียนไปเซียนมาอะไรก็ได้ <laughs> หลุดหลุดลงพื้นนะครับ แอดรัชนกมีโชคให้มาที่ อ่าสิบล่างให้มาที่ห้าหกเจ็ดนะครับ หน่วยล่างหนึ่งสองเจ็ดนะครับจับชุดที่ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ด หกหนึ่งหกสองหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้องเอาชอบประจัดคัดกระพานได้เลยด้วยครับเด้อ อ่าแนวทางของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับอ่างวดนี้จะมีอยู่ประมาณสาม สามใบสามชุดได้พี่น้องเด้อนี่คือชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็มใบนี้ นะครับต่อไปเป็นชุดตัดนะครับชุดตัดของแอดรัชนกมีโชคนะครับชุดตัดเป็นชุดบนฟ้าเฮ้ยบ่แมนชุดล่างสนอก <laughs> อ่าชุดล่างพี่น้องชุดล่าง อ่า เอาเอาเอาสีมันต่างๆไม่ได้พี่น้องอันนี้ชุดบนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ชุดบน แบบอันนี้เพิ่น กันมาให้พี่น้องอันนี้ อันนี้ อันนี้ใบหนึ่งพี่น้อง ใบนี้บ่คือกันกับใบนี้ที่พี่น้องข้างกันตั้งกันอยู่นี่ครับอ่า ต่างกันอยู่แต่ว่าก็คือว่าโอ้ชุดล่างเนาะพี่น้องโอ้ยเอาแมนแมนแมนเอาชุดตัดมาให้ได้พี่น้องนี่ชุดตัดคือตัดมาให้หกสองกับห้าเจ็ดนะครับเด่นเด่นหกสองกับห้าเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดสองผมกับซับส่วนพี่น้องต้องขออภัยหลายด้วยพี่น้องจับไปจับมาจับมาจับไปเบิ่งบัฒนัดนะครับเบิ่งบัฒนัดเพราะว่าแต้มล่างนะครับอันนี้เป็นชุดล่างนะพี่น้องชุดตัดข้างล่างนะพี่น้องเนาะอ่าชุดนี้ชุดเต็มล่างนะพี่น้องชุดเต็มล่างนะครับชุดตัดล่างอ่าตัดไม่เห็นแขนพี่น้องแต้มล่างสองกับแปดแปดกับสองพี่น้องเนี่ยอ่าสองกับแปดห้ากับเจ็ดก็เป็นสิบสองนะครับหกกับสองก็เป็นแปดนะพี่น้องเนาะอ่าอันสองอันนี้มีบ่มีโอกาสมาบ่กับมาไกลที่กันแต่ว่าบ่เข้าแต้มแต่ถือว่าบ่เด่นพี่น้องเพิ่นก็เน้นเป็นสองชุดนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่ะตามนี้นะพี่น้องเด้ออ่ามาดูชุดบนฟ้านะครับบนฟ้าของแอดรัชนกมีโชคนะครับมีสามใบพอดีนะใบใบชุดเต็มล่างแล้วก็ชุดตัดล่างแล้วก็ชุดบนนะครับชุดตมชุดบนที่ว่าตัดมาเรียบร้อยบนหนักไปที่แปดนะครับหนักไปที่แปดเน้นไปที่แปดนะครับเห็นบ่พี่น้องวิ่งบนแปดพี่น้องวิ่งบนแปดได้พี่น้องแล้วตัวเรียนบักวิ่งมารูดมาออกกำลังกายแต่ว่าเขากับอาจารย์ก่อนได้อาจารย์ก่อนหกนะครับวิ่งบนหกเอ้ยบ่แม่นฟันหกสนุกเนาะฟันหกเออไม่หกแปดแปดหกพี่น้องเห็นบ่หกแปดแปดหกนะครับสามตัวให้มาที่สองห้าแปดสองแปดหกแล้วก็สองแปดเก้านะครับอ่าสองตัวให้มาที่ห้าแปดห้าห้าแปดหกแปดแล้วก็ห้าแปดแปดหกแล้วก็แปดเก้าพี่น้องโอ้ยเนาะผมก็ได้ เพิ่นกลับให้เรียบร้อยกลับอย่างดีกลับหัวเลขหกกับเลขเก้านะครับพี่น้องกลับหัวให้เรียบร้อยได้พี่น้องเด้อตามที่แอดสี่ละนะครับอันห้าแปดห้าสิซื้ออยู่บ่พี่น้อง ของเก่าแต่ว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ออกก็เก่าได้กันนี่พี่น้องเนาะเอาพากันไปพี่น้องที่ชอบแนวทางของแอดรัชนกมีโชคกระจัดไปตามนั้นนะพี่น้องอ่าต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ เอสเอลาพี่น้อง เอสเอลานะครับ เอสเอลาก็คือเอาคล้ายๆกับของเจคำนวณแม่นนี่พี่น้องเจคำนวณแม่นก็แปดศูนย์เนาะพี่น้องอ่าแปดศูนย์อย่างไรมันสี่ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เนาะเนี่ยครับอ่ะอันนี้วิ่งแปดนะครับที่อาอาจารย์รัชนกมีโชคก็ฟันแปดพี่น้องอันนี้ก็วิ่งแปดนะครับจับที่แปดศูนย์เม็ดเดียวคือแปดศูนย์นะครับพี่น้องสามตัวให้มาที่ห้าแปดศูนย์สี่แปดศูนย์สามแปดศูนย์นะครับสองตัวล่างนะครับให้มาที่สองนะครับจับที่สองห้าสองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งนะครับเอาชอบสินชอบหน้าทางของแอดแอร์ล่ะเมื่อก่อนรู้สึกว่าจำผิดบ่คือไหนบ่แน่ใจเพราะว่าว่ามันเข่าอยู่เด้พี่น้องอ่าจำมันต้องเลยเปิดดูข้อมูลพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่มีเวลาเวลามันแคบเวลามันหน่อยนะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเราสรุปนะพี่น้องเนาะต่อไปเป็นหนุ่มบรบือลงไปเนาะพี่น้องเอาขันบ่ทันลงก็ถือว่าลงเลยเด้อพี่น้องเด้อสงสัยโอ้ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงไปเบิ่งแล้วเนาะแต่อ่าคลิปนึงแล้วนะครับแต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าผู้ใดบ่เห็นก็เบิ่งตามนี้นะพี่น้องข้อมูลตามนี้นะครับให้มาที่สี่ห้าสี่แปดสี่ห้าสี่แปดแล้วก็ห้าห้าห้าแปดนะครับห้าแปดเอาสองอาจารย์ที่แอดรัชนกก็ห้าแปด หนุ่มบรบืออาจารย์หนุ่มบรบือก็ห้าแปดนะครับมาสองพันแล้วนะสละห้าแปดนะพี่น้องเนาะ เอา ชอบกระจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบ่ทันหรือว่าอ่านำบ่ทันฟังบ่ทันแล้วก็ แนะนำไว้กลับไปเบิ่งคือเก่านะครับผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมพี่น้องนะครับกดติดตามไปนำเด้อกดเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮาอ่าสรรหาแนวทางดีๆนี้ได้มาฝากพี่ฝากน้องกันทุกทุกงวดพี่น้องอ่ะจนว่าพุ่นละจนว่าพี่น้องรวยพุ่นละ <laughs> นะครับจังสิเศร้ามันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับตำไทยชุดตำไทยของแอดมะยมแดงอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับ ตำไทยงวดนี้ให้มาที่เด่นไปที่สี่นะครับ ฟันไปที่สี่นะชอบส่วนตัวก็คือสองสี่นะครับจับช่วยที่ศูนย์สี่ห้าสี่แล้วก็สามสี่ชอบสองสี่นะครับ อ่าสามตัวให้มาที่สองสองสี่สองสามสี่สองห้าสี่นะครับแนวทางการซื้อลอตเตอรี่นะครับอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับชื่นชอบแนวทางของเพิ่นก็จัดได้พี่น้องเด้อนะครับชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ต่อไปแอดใต้ฟ้านะครับแอดใต้ฟ้าก็ให้มาที่สี่ที่กันนะพี่น้อง อ่าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สี่สี่สองสี่แปดนะครับฟันไปที่สี่นะพี่น้องเนาะ อ่ะชอบแนวทางของแอด ใต้ฟ้าก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ตามนี้นะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์กรเอ้ยบอแมนอาจารย์สิงห์นะครับอ่ะ โอ้เจ็บจมูกพี่น้องสิว <laughs> สิวสิวสิวยี่สิบสิวว่าผู้บ่าวมันหรือสิวจะได้บุนะครับอ่า อาจารย์สิงห์นะครับให้มาที่วิ่งบนหกกับเจ็ดนะพี่น้องหลักร้อยห้ากับเจ็ด เนี่ย จับชุดที่หกห้าหกเจ็ดหกสองหกสามพี่น้องเนี่ยหกห้าไม่หรือเปล่าพี่น้อง <laughs> นะครับสามตัวให้มาที่เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสามนะครับแล้วก็เจ็ดหกสอง เจ็ดหกเจ็ดนะพี่น้องฟันไปที่เจ็ดหกห้านะครับตัวรองก็คือเจ็ดหกสองนะครับตัวประกอบก็คือเจ็ดหกสามกับเจ็ดหกเจ็ดนะครับ อ่ะตัวเด่นก็คือเด่นหกนะฟันหกนะครับบนหกล่าง ล่าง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 เจ็ด อ่าบนหกล่างเจ็ดได้พี่น้องเด้อ บ่ได้ขีดอะไรอ่ะ บนหกล่างเจ็ด <coughs> กันเอาไว้หกศูนย์กับหกเก้านะพี่น้องหกศูนย์กับหกเก้านะครับกันกันไว้เสียหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่าข้างล่างวิ่งวิ่งล่างสี่กับเจ็ดนะครับจับชุดได้ที่สี่เจ็ด แน่พี่น้องเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดแน่โอ้คือสี่เจ็ดด้วยเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสองสี่หนึ่งนะครับกันเจ็ดห้ากับสี่ห้าอ่ะผู้ใดไม่ทุนหน่อยงมหน่อยก็สองตัวนี้พี่น้องเด้อ อ่าเจ็ดสองกับหกห้าเนาะผู้ใดทุนหน่อยบัตรต่อไป <laughs> ผู้ใดไม่ทุนแน่ก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไปได้พี่น้องแล้วของอาจารย์สิงห์นะครับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ นะครับต่อไปเป็นของอ่า แอดหมาน้อย อาจารย์หมาน้อยนะพี่น้องเนาะ อาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับ อ่า ให้บนห้าสี่ห้าสองสี่ห้าสามสี่หกสองสี่หกสามนะครับ เน้นไปที่ห้าสามกับหกสามนะครับ รองหกสองกับห้าสองนะพี่น้องเนาะเอาแนวทางชุดบนฟ้าของอาจารย์แอดหมาน้อย สโลแกนใจมักกระจัดไปโลดนะครับ อันนี้คือชุดบนฟ้านะ มาดูชุดสองตัวลงล่างพี่น้อง อ่ะ ไปกันไวๆสองตัวลงล่างเน้นไปที่อ่าแปดหนึ่งกับแปดสองนะพี่น้องโอ้แปดอีกแล้วนะครับ รองแปดห้ากับแปดหกนะครับ เน้นหนักๆเน้นหนักแข็งๆคือแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งและแปดหนึ่งนะใจมักกระจายไปโลดอาจารย์หมาน้อยคอยรักแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ อ่า ต่อไปอ่าต่อไปอันนี้เด่นเอาให้โอ้ย เอาให้รวยนะครับแอดเอาให้รวยนี่พี่น้องเด้อฉายาเพิ่นก็ได้แอดเอาให้รวยนะครับ ให้มาที่เด่นหลักร้อยห้าหกเจ็ดโอ้ย พี่น้องคือเปิ้นใส่ปากนี่ก็ได้ โอ้ยอ่าตบปากตัวเองสักสามทีนะเป๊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 ะเนี่ยไงห้าหกเก้านะครับห้าหกเก้าแอดเอาให้รวยได้พี่น้องต้องจับชุดได้ที่หกหกหกเก้าหกศูนย์หกสองแล้วก็หกหนึ่งนะครับนี่คือแนวทางของแอดเอาให้รวยนะครับงวดวันที่เอาบ่ได้เขียนวันที่พอเขียนเขียนวันที่ก็พี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะหนึ่งต่อคอหกแปดฮะโอ้เกือบเรื่องวันที่พี่น้องเกือบหาบ่เห็นแบบวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนะพี่น้องอยู่ข้างล่างได้พี่น้องเด้ออยู่ข้างล่างเห็น <laughs> ลืมเขียนข้างบน <laughs> นะครับโอ้ยผมก็ได้จักเปิ้นจักปวงจังไดดอกนะครับอ่ะเป็นเพียงแนวทางข้อมูลเด้อพี่น้องเด้อชื่นชอบก็จัดขัดกับผ่านพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆท่านอาจารย์แต่ละสำนักนะครับที่เพิ่นแบ่งปันกันมาแบ่งปันกันให้มานะพี่น้องเนาะทางช่องเฮาได้นำมาเสนอกับพี่กับน้องนะครับในทุกๆงวดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆสำนักขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี จะโชคมันหมานเฮงๆรวยได้พี่น้องเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขส้นในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมมื้ออื่นนะครับพี่น้องอ่าไปโชคมันหมานนะพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับขายของนะครับ